เอ๊ะ ทำไมรถติดจังเนี่ย
วันนี้วันหยุดไง
มันหยุด เออใช่ วันนี้วันที่หกเมษายนวันจักรีนี่หว่า
แล้ววันจักรีมีความสำคัญอะไร
นั่นน่ะสิ วันจักรีคืออะไรและมีความสำคัญยังไง สวัสดีครับ เหมือนเดิมครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ และนี่ก็คือคลิปวิดีโอแรกนะครับ ที่ผมจะมาเล่าเรื่องและให้ความรู้เกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆ ทั้งของไทยและของต่างประเทศนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งนั่นก็คือวันจักรีนั่นเองครับ วันจักรีคืออะไร ผมพูดด้วยความสัตย์จริงเลยนะครับ ว่าก่อนที่ผมจะทำคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมรู้แค่ว่าวันจักรีคือวันที่รัชกาลที่หนึ่งของเราคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกขึ้นครองราชย์เป็นครั้งแรกนะครับ และผมก็คิดว่าเพื่อนๆเราหรือคนรอบๆข้างเราเนี่ย ก็ยังไม่รู้ถึงความสำคัญของวันจักรีจริงๆว่ามีอะไรบ้าง วันนี้นะครับผมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าวันจักรีเนี่ยเป็นวันอะไร และมันมีความสำคัญต่อประเทศไทยของเรายังไง ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับ วันที่ หก เมษายนก็คือวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ขึ้นครองราชย์เป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ นอกจากนี้วันที่ หก เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ก็ยังเป็นวันแรกที่ทรงตั้งให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะครับ ซึ่งนับถึงปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หักลบกันก็จะเป็น สองร้อยสามสิบสี่ ปีพอดีครับ ซึ่งทุกวันที่ หก เมษายนของทุกปี รัฐบาลก็ได้ประกาศให้เป็นวันหยุดนะครับ และนี่ก็คือตาจักรีนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงยังไม่รู้จักนะครับจำไว้นะครับ นี่คือตาจักรีของเรานะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ราชวงศ์จักรีก็ปกครองมาแล้วถึง เก้า รัชกาลด้วยกันนะครับ ต่อไปผมจะมาไล่เรียงให้ฟังนะครับ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้าว่ามีชื่ออะไรบ้างนะครับ รัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเจ้าเกล้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราช รัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่แปด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล และรัชกาลสุดท้ายรัชกาลที่เก้านะครับ คือในหลวงของเราองค์ปัจจุบันนี้เองนะครับ ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชครับ เรื่องเกี่ยวกับวันจักรีหรือว่าราชวงศ์จักรีเนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่คนไทยทุกคนควรจะต้องรู้นะครับ โดยเฉพาะเด็กสมัยใหม่เนี่ยนะครับ ผมว่าจำเป็นมากๆนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองคนไหนมีลูก ผมแนะนำให้เปิดคลิปนี้ให้ลูกดู และให้ลูกฝึกท่องให้ได้นะครับ รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้านะครับ หรือไม่ก็จะทำเป็นรูปแบบเล่นเกมกันก็ได้นะครับ เช่นสมมุติว่าให้ลูกคุณอ่ะท่องให้ได้ครบทั้งเก้ารัชกาลนะครับ แล้วคุณก็สุ่มถามลูกเลย อ่าเช่นเราลองถามมาอ่า รัชกาลที่หก ก็ตอบเลยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวผัดกันตอบคุณกับลูกอาจจะแบบเพิ่มการทำโทษใครตอบผิดโดนทำโทษแบบน่ารักน่ารักเช่นแบบวิดพื้นสักห้าทีกินน้ำหมดแก้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันจะดีนะครับดีมากๆเลยจะทำให้เด็กสมัยใหม่เนี่ยได้รู้จักกับราชวงศ์จักรีนะครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดู อ่ะเฮ้ยไหนไหนลองพูดพูดมาพูดพูดราชการอะไรก็ได้มาเดี๋ยวจะตอบนะบอกมาเลย
รอห้า
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
รอสอง
พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย
รอเก้า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
รอแปด
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล
รอสี่
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอืมมามา
รอสาม
พระบาทสมเด็จพระนั่งเจ้าเกล้าอยู่หัว
รอเจ็ด
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
รอสี่
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
รอสาม
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
รอสอง
พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย
รอสี่
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
รอแปด
โอ้ชื่อนี้ยากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล เห็นไหมครับง่ายนิดเดียวและก็สนุกด้วยเป็นการเล่นกันในครอบครัวนะครับเรื่องของวันที่หกเมษายนหรือวันจักรีก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในวันสำคัญครั้งหน้านะครับผมสัญญาว่าผมจะมาเล่าเรื่องและให้ความรู้เกี่ยวกับวันนั้นๆอีกอย่างแน่นอนครับและอย่าลืมนะครับติดตามผมหรือว่าพูดคุยกันได้ทาง Facebook Fanpage ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ห้าห้า อินฟินิตี้ หรือทาง YouTube Channel ของผมชื่อเดียวกันครับ ห้าห้าห้า Infinity นะครับสำหรับวันนี้ผมเพื่อนซี้ตัวแสบไปก่อนครับบ๊ายบายเจอกันวันหยุดหน้าครับ